อ่า ผมมีคนคนดูนะคนดูเขา ความรู้ดีนะแถวแถวสิบล้านนี่แหละ นั่นแหละครับก็ตามตามลองดูครับลองดู ว่าเล่นดีนะเร็วยิงได้ปั่นดี หุยนาทีบาปวะนี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวนาทีบาปนะ ตั้งแต่เอาเลยเป็นคำถามสิบล้านได้ทีมอะไรบ้าง เริ่มทำประเด็นกันนะ ไม่สิบล้าน
Goal for Manchester United in the one hundred twentieth minute.
สิบล้านมันน้อยไปอะดิผมว่านะคุณตอตติ
Di Maria.
ถ้าจะเอาแบบจบ